สามนะคะ ทักษะการตบลูกวอลเลย์บอล หนึ่งนะคะ การวิ่งเคลื่อนที่เข้าหาจุดที่จะเทคตัวขึ้นตบนะคะ สอง เตรียมกระโดดห่างจากจุดที่ลูกบอลจะตกประมาณหนึ่งฟุต สาม กระโดดเหวี่ยงแขนทั้งสองไปข้างหลัง น้ำหนักตัวไปข้างหน้า เขางอเล็กน้อยนะคะ สี่ เหวี่ยงแขนทั้งสองไปข้างหน้า พร้อมกับทิปเท้าทั้งสองกระโดดลอยตัวขึ้นตรงๆนะคะ ห้า แขนขวาเงือนไปข้างหลัง งอแขนเล็กน้อย แบมือออก ตามองลูกบอลตลอดเวลา หกนะคะ จังหวะที่จะตกให้กดไหล่ซ้ายลง พร้อมกับลูกบอลให้แรงส่งจากข้อมือ ศอก ไหล่ และลำตัวนะคะ และเจ็ดนะคะ ลงสู่พื้นด้วยเท้าทั้งสองในลักษณะงอตัวนะคะ ค่ะสำหรับทักษะการตบลูกวอลเลย์บอลก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม ให้ช่องลูกตาลสปอร์ตคลับด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปและเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย